สวัสดีครับทุกท่าน ยินดี ที่สนใจในเรื่องเดียวกัน ใกล้เคียงกันหรือลองฟังดูลองดูเป็นสิ่งที่ดี และมีประโยชน์ครับ วันนี้ผมเล่าจากประสบการณ์การล่อแมลงวันลายจากธรรมชาตินะครับ ต่อจากตอนที่แล้วที่ อยู่ใน ในมุ้ง อยู่ในมุ้ง อยู่ในมุ้งตะข่าย แต่วันนี้จะเล่า การล่อแมลงวันลายจากธรรมชาตินะครับ แมลงวันลายจากธรรมชาติและการนำเศษอาหารจากครัวเรือน มาใช้ล่อแมลงวันนะครับเพื่อให้มันมาวางไข่ ตามธรรมชาติแล้วในประเทศไทยของเราเนี่ยทั่วทุกภูมิภาค แถวนี้นั้นนะมีมีแมลงวันลายนะครับ มีให้เห็นผ่านตา แต่อาจจะยังไม่ทันสังเกตหรืออาจจะยังไม่รู้จัก และยังไม่ทราบถึงคุณประโยชน์ของมัน วันหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์จากต่างประเทศนำแมลงวันลาย มาใช้ประโยชน์ และก็ใช้ได้หลายอย่าง ใช้กันหลายประเทศ เห็นได้ในข่าว เห็นได้ในสื่อ อย่างเช่น การนำมาลดขยะ อินทรีย์หรือการกำจัด ขยะ การลดขยะเศษอาหาร การใช้เป็นโปรตีน เป็นแคลเซียมเสริมให้กับสัตว์เลี้ยงเช่น ไก่ปลาเป็ด หรือ เป็นผลิตภัณฑ์ ขายตามร้านเพทช็อป การสกัดน้ำมันไบโอ การทำปุ๋ย หรือวัสดุเพาะปลูกของพืช แบบออร์แกนิก เป็นอินทรีย์วัตถุที่มีจุลินทรีย์ชั้นดีเลยครับ คนมากมาย เริ่มรับรู้ถึง คุณประโยชน์ หลายๆอย่าง จึงเกิดกลุ่มของผู้เพาะเลี้ยงแมลงวันลายขึ้น ตามมาหลายกลุ่ม และก็มีมากมายให้เห็น หลายประเทศเลย อย่างเช่นอเมริกายุโรปแอฟริกาจีนเกาหลีอินโดนีเซียเวียดนามสิงคโปร์มาเลใกล้บ้านเรา แล้วก็ประเทศเราเองนะครับ ในเมื่อมันมีประโยชน์แล้วมีประโยชน์เยอะ เราลองมาหาวิธีการล่อแมลงวันลายในครั้งแรก จากธรรมชาติให้มาวางไข่ ที่บ้านเราลองดูนะครับ เคยสังเกตไหมครับตอนทำกับข้าว ในครัว หรือ อ ตรงขยะเศษอาหาร จะมีแมลงวันลายตัวเต็มวัยบินมาให้เห็น หรือบ่อขยะอาหารถัง เศษอาหาร ที่เรานำไปตั้งไว้ หรือเตรียมทิ้ง ถ้าเราเห็นแมลงวันลายมา มีแมลงวันลายมา ให้วางแผนล่อแมลงวันลายให้มาวางไข่ได้เลยครับ ในถังน้ำหมัก ถังน้ำหมักจะเห็นว่าจะมีตัวอ่อนของแมลงวันลายอยู่ในถัง กำลังเจริญเติบโตอยู่ในนั้น ถ้าถังน้ำหมักมีแมลงวันลาย วางแผนล่อให้แมลงวันลายวางไข่ได้เลยครับ เห็นนก บินมาโฉบเฉี่ยวจับกินตัวเต็มวัย เห็นนกในบริเวณ ที่เราอาศัยอยู่บริเวณ เทือกสวนไรนาบริเวณบ้าน ถ้าเห็น ให้นำเศษอาหารมาคลุกเคล้ากับแมลงตัวเต็มวัย วางแผน ล่อให้แมลงวันลายวางไข่ได้เลยครับ นกที่มันอยู่และมันโฉบจับกินแมลงก็เพราะว่ามันมีแมลงอยู่ในบริเวณนั้น มีสังคมวงวานของแมลงมาอยู่อาศัยรวมกันเป็นนิคม เป็นนิคมแมลงเลย นกซึ่งเป็นผู้ล่าตามห่วงโซ่อาหาร ก็เลยมา มาเองไม่ได้เชิญนะครับนก แต่อีกไม่นานคงต้องเชิญมาอยู่ด้วยกันถ้ามีประโยชน์ เพื่อจะได้ ให้สมประโยชน์ด้วยกันทุกฝ่าย แมลงวันลายหนึ่งตัวตัวเต็มวัยหนึ่งตัวโดยประมาณจะไข่แล้วประมาณหกร้อยถึงเก้าร้อยฟอง ไข่แมลงวันลาย ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน จะเป็นน้ำหนักหนึ่งกรัม พอโตขึ้นเนี่ยมันจะขยายอีกเกือบสองร้อยเท่า จะเป็นตัวหนอนที่มีน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลกรัม ถ้าเป็นตัวอ่อนแล้วนะครับตัวโตๆขึ้นไปแล้วเนี่ย ไข่หนึ่งกรัมได้ ได้น้ำหนักตัวหนอนประมาณหนึ่งกิโลกรัม คือประมาณว่าถ้าแมลงวันลายเนี่ยมาไข่บริเวณที่เราจัดเตรียมอาหารให้มันก็มีเศษอาหารมี น้ำหมัก จะใส่รำก็ได้หรือจะ มีเศษอาหาร เปล่าๆก็ได้ที่สำคัญก็อย่าลืมเอา ตัวแมลงวันลาย เต็มวัยถ้ามีใส่เข้าไปด้วยถ้าไม่มี ก็ยังไม่ต้องใส่ก็เศษอาหาร กับน้ำหมักก่อนก็ได้นะครับ ประมาณว่าถ้ามันไข่แค่สิบตัวแค่นั้นแหละแมลงวันลายสิบตัวมาวางไข่เนี่ย เราก็จะได้หนอนชุดแรกไปขยายเผ่าพันธุ์ได้แล้วล่ะครับ โดยการนำไอ้หนอนเหล่านี้เข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ตามวิถีธรรมของแมลง ทำได้เลยครับ วิถีธรรมของแมลงต้องดูและต้องสังเกตเอา ว่าแมลงมันมีวิถีตามธรรมชาติยังไง ส่วนวิธีธรรมของคน ที่จะเลี้ยงแมลงต้องพยายามจัดกระบวนการรูปแบบ จัดวิธีการให้สอดคล้อง ใกล้เคียงกับวิถีธรรมของแมลง วิถีชีวิตของแมลงวันลาย นะครับ ไข่แมลงวันลายมีเยอะ พอเราขยายพันธุ์ได้เยอะ ส่วนหนึ่งก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ส่วนหนึ่งเพื่อนำไปขยายพันธุ์ต่อ และสามารถนำไปขายได้ครับ หนึ่งกรัมในท้องตลาดบ้านเราตอนนี้ก็ประมาณตั้งแต่กรัมละ ยี่สิบ ขึ้นไปถึงห้าสิบบาท รวมส่งนะครับ แล้วแต่คนจะขายเลยนะครับ แมลงวันลาย ถ้าเดือนหนึ่งไข่สัก รวมแล้วก็สักไม่ต้องเอาเยอะหนึ่งกิโลก็ได้วันหนึ่งไข่ หนึ่งร้อยกรัม สามสิบวันก็ สามพันกรัมก็สามกิโลเอาแค่กิโลเดียวพอ หนึ่งกิโลถ้าผู้ขายขายยี่สิบบาทก็สองหมื่นนะครับถ้าขายสามสิบบาทก็สามหมื่นถ้าขายห้าสิบบาทก็ห้าหมื่นแต่ก็ต้องแบ่งเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยนะครับแต่ส่วนหนึ่งก็จะต้องจำหน่ายแจกแจกออกไปเพราะว่ามันจะล้นบ่อ เมื่อมีไข่มีตัวแมลงเยอะแล้วนอกจากจะขายไข่แล้วอื่นๆก็ยังมี ที่จะนำไปใช้ได้อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นโปรตีนเป็นแคลเซียมเสริมให้กับสัตว์เลี้ยงหรือจะเอาไป กำจัดขยะและก็ได้เป็นวัสดุปลูกออร์แกนิกหรือวัตถุ วัสดุอินทรีย์นะครับวัตถุอินทรีย์ชั้นดีเลยนะครับ กระบวนการ หรือกระบวนธรรม แห่งการเกิดขึ้นพร้อมโดยอาศัยกันและกันของสิ่งทั้งหลายตามปัจจัยมันเป็นของมันเองนะครับที่ มีอยู่ในธรรมชาติ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปดัง ที่เราวาด หรือต้องการให้เข้ากับความต้องการความยึดความอยากของเราได้ที่จะให้แมลงมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ และพยายามจะเนรมิตคิดฝันอยากให้มันได้ดั่งใจนั้นบางทีมันยากครับ สิ่งที่เรา จะให้เป็นไปตามความคิดนั้นส่วนใหญ่ ส่วนมากแล้วจะไม่เกิดขึ้นจริง มีแต่สิ่งที่เป็นไปตามธรรม อย่าลืมนะครับ คุณต้องทำความเข้าใจแล้วอิงอาศัยกระบวนธรรม ขอให้โชคดีสวัสดีครับ